นี่นะทุกคน ผมได้เลขแล้วนะ ผมมาจุดธูปขอเลข ได้เลข41เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อเลข เฮ้ยพี่เกด
ฮะ
พาผมไปซื้อลอตเตอรี่หน่อยดิพอดีผมไปจุด ไอ้นี่มาที่ศาลอะแม่งได้เลขมา41
ฮะ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่
ฉันซื้อลอตเตอรี่อยู่ แกก็มาซื้อกับฉันเลยดิ
เอ้า ซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้พี่ไม่กลัวโกงเหรอ
เฮ้ยเนี่ยฉันซื้อลอตเตอรี่จากมังกรฟ้านะแก เขาอะไม่โกงแน่นอน เพราะว่าเขามีสำนักงานใหญ่โตเป็นหลักแหล่งเลยนะเว้ย แล้วก็มีตัวแทนขายทั่วประเทศมากกว่า 7,000 คนเลยนะแก แล้วเนี่ยฉันก็ซื้อกับน้องปินที่ Pinny Channel ที่ฉันรู้จักอะ โอ้ยเชื่อใจได้ไม่โกงแน่นอนแกจะซื้อกับฉันไหมอะ
อ๋อ ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงลอตเตอรี่มังกรฟ้า
อ๋อนี่เหรอ
เออ
เฮ้ยพี่แล้วมันจะมีเลขที่ผมอยากได้ไหมเนี่ย
โหยแกเขาว่ามีเลขให้เป็นแสนเลขให้แกเลือกเลยนะ แกอยากได้เลขอะไรแกก็กรอกเข้าไปได้เลยอะแก ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขสามตัวหน้า มีหมดเลยแก หรือว่าแกจะกรอกไปหกหลักเลยเขาก็มีให้แกเลยนะ
เฮ้ยจริงดิพี่เอ้ยอย่างนี้มันก็ดีอะดิ
เออแล้วที่สำคัญนะแกไม่ว่าแกจะซื้อกี่ใบกี่ใบก็ตามเขาไม่อัพราคาด้วยนะเขาก็ขายตามจริงตามจำนวนใบที่แกซื้ออะแกซื้อห้าใบเขาก็คิดห้าใบเขาไม่มีบวก20-30 บาทอะไรอย่างนี้หรอก
อ๋อหมายถึงเลขชุดนะ
เออ ใช่มันดีมากเลยนะแก
อ๋อ โอเคเลยงั้นก็ดีเลยเนี่ยพี่
เออ
มาผมจะได้ซื้อแล้วซื้อยังไงเนี่ย
เฮ้ยแกต้องสมัครสมาชิกก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
ซื้อหวยมันต้องสมัครสมาชิกด้วยเหรอ
เฮ้ยที่เขาให้สมัครสมาชิกอะก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะรู้ชื่อนามสกุลเรารู้เลขบัญชีธนาคารแล้วก็อยากรู้เบอร์โทรศัพท์เวลาที่แกซื้อลอตเตอรี่จากเขาแล้วแกถูกลอตเตอรี่เขาจะได้โอนเงินให้แกเลยไง
เฮ้ยโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ
เออ
มามามาผมอยากซื้อแล้วเนี่ย
เออเออโอเค
จะได้ไม่ออกไปร้อน
โอเคมาเดี๋ยวฉันสอน เฮ้ยแกแล้วมันดีกว่านั้นอีกนะคือว่าถ้าแกถูกลอตเตอรี่แล้วอ่ะเขาโอนเงินให้แกทันทีภายใน24ชั่วโมงเลยนะเว้ย
เฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ผมจะได้เงินหรือเปล่า
เขาก็จะให้แกเลือกว่าแกจะไปรับด้วยตัวเองหรือว่าจะให้เขาไปขึ้นเงินแล้วเอามาให้แกที่บ้าน
เอา
ง่ายมากเลยเออ
ง่ายมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ผมสนใจมามาผมจะซื้อแล้วเนี่ย
เออเออ เออเออซื้อเลยซื้อเลย
เฮ้ยพี่โอ้โหมันมีเลขที่ผมอยากได้ด้วยอ่ะ
เอาเลยไหมแก
หกตัวเนี่ย
เออ กดซื้อเลยดีกว่า
เออมันง่ายมากเลยนะสมมุติว่าใครที่อยากจะได้เลขหกตัวนี้ก็สามารถกดได้เลยถ้ามันมีมันก็จะขึ้นให้เราใช่ป่ะเออเหมือ่นแบบนี้เลย
ใช เออ
ถ้าเราจะซื้อแล้วก็กดตรงนี้นะเพิ่มลงตะกร้าปุ๊บ
เออ อันนี้ก็เป็นซื้อเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวโอนเงินเสร็จก็ส่งสลิปไปให้เขา แล้วเราก็อัปโหลดสลิปส่งไปให้เขา
เฮ้ยพี่ถ้าอย่างเงี้ยเราจะจำได้ไหมว่าเราซื้อเลขอะไรไปมั่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาอ่ะก็จะส่งข้อความแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้เราดูว่าเราอ่ะ ซื้อลอตเตอรี่อะไรไป เพื่อเป็นหลักฐานเก็บไว้ว่าเราซื้อลอตเตอรี่อันนี้แล้วนะ
อ๋อเขาจะส่งกลับมาให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะส่ง message กลับมาให้เรา
โอ้อย่างนี้ก็ดีเลยนะ
เฮ้ยนี่ไงข้อความมาแล้วแก นี่เขาก็จะส่งมาให้ดูว่า เราอ่ะซื้อลอตเตอรี่ไปกี่ใบเลขอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็รอเวลาเป็นเศรษฐีกันได้เลย ถ้าใครอยากซื้อลอตเตอรี่นะคะ เกดขอแนะนำ Pinny Channel ค่ะ ปลอดภัยไม่โกง ถูกแล้วได้เงินชัวร์ค่ะ ถ้าใครสนใจซื้อลอตเตอรี่มังกรฟ้าจากน้องปิ่นนะคะ ติดต่อได้ทางช่องทางติดต่อที่ขึ้นในหน้าจอนี้เลยค่ะ